หวัดดีครับนี่คือตลาดนัดโคกระบืออำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มื้อนี้วันอาทิตย์ที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ต่อไปเป็นคลิปที่สองของพ่อใหญ่สมจิต แม่บักใหญ่ๆเลยลูกตัวที่ไหนครับหลวงแค่นี่ โอ้ลูกฮุตตันตัวโพนะครับเนี่ยเด้อ ตัวที่เท่าไหร่พ่อใหญ่สมจิตนี่ โอ้ลูกตัวที่สองลูกฮุตตันนะครับเด้อตัวโพ โอ้ของแท้เลยนี่ <laughs> ลูกตัวที่สองนี่แม่เพิ่นเด้อแม่เพิ่นเป็นบามั่นขาว สมบูรณ์สมบูรณ์ เอาบักใหญ่เลยบาดนี่ ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบได้บ่ใหญ่สมจิตนี่ เมตรห้าสิบได้บ่
ได้
หรือเมตรสี่สิบ
ร้อยห้าสิบเลย
ร้อยห้าสิบเลยได้อยู่ดอกมันใหญ่หางยาวเบอร์เรื่องก็ได้แข้งขาบักใหญ่
อืม
หายากได้บามันขาวขาวใหญ่ๆสมบูรณ์สมบูรณ์นี่ แม่ลูกสองเนาะ ขอบหูดำๆนะครับเด้อเชือบนี่ต่างข้อบักลึกเลยเชือบลึกใหญ่ สูงร้อยห้าสิบถือว่าใหญ่ นะเป็นลูกตัวที่สองนะครับแข้งขาดีพุ่นนะครับเบื้องทั้งใต้พุ่นเด้อพุ่นนะครับไทยไก่ๆยังเหมือนได้ดิมันใหญ่มันหนา
เบิ่งข้างๆมันให้เขาเห็น
เบื้องทั้งข้างเบื้องทั้งหน้าก็ได้อันนี้เป็นลูกคนนี่ลูกฮุดตันเด้อนี่ ฮุดตัน สมบูรณ์สมบูรณ์พุ่นน่ะ โอ้บักใหญ่เลยนี่ ราคาเท่าไหร่ใหญ่สมจิต หกหมื่นบาท หกหมื่นบาทนะครับแม่กับลูกลูกฮุดตันบักใหญ่นี่หกหมื่นบาท ใหญ่สมจิตเบอร์โทรครับ ศูนย์แปดเจ็ด เจ็ดสองสี่ ฮะ
เก้าห้าสองศูนย์
เก้าห้าสองศูนย์เอาเพิ่นคือหูแต่ใหญ่สมจิต
อ๋อก็หูตัวง่วยเลี้ยงเนาะ
หูดีเลยดังนงๆ เอานี่เด้อโทรมาเบอร์นี้เด้อพ่อใหญ่สมจิตจากอำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ หกหมื่นบาทเนาะ
เออ
อืมเอาขอบคุณหลายๆเด้อใหญ่สมจิต ขอบคุณหลายๆครับ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่หาคือมันบ่มีดอก
โอ้ใหญ่ หาคือเพิ่น
สมเด็จนี่มือนี่
หาคือเพิ่นนี่บ่บ่ได้ดอก
เออมือนี่บ่มีมีตัวเดียวนี่ล่ะ
มีตัวเดียวนี่แหละ
สูงเทียม
นาโนงๆนี่เนาะ เออเอาบ่ต้องเสริมจมูกให้
พุ่นเบิ่งรถ
ของแท้เลย
อืม
เอา แม่นบ่ครับนี่ โอ้อันนี้ห้องไผ่สิ
ไอ้ทำเนี่ยได้ทำเนี่ย
ไป ตัวใดของหอยลี่สะ แม่กับลูก แม่กับลูกนี่บ่ครับ โอ้ ลูกแรกเพิ่นบ่ โอ้ตัวที่สองนะครับลูกตัวที่สองแม่สูงเท่าไหร่แล้วนี่ ร้อย สี่สิบบวก หางบักเงี้ยวๆบือเรื่องก็ได้แม่ลูกสองนะครับเด้อ บักใหญ่โค้งสร้างดีอยู่เชือบนี่ลูกตัวเมียบ่
ลูกเมียยังดี ตัวเมียครับตัวเมีย
แข้งขาบ่มีตัวนี้เนาะแม่เพิ่นเนาะเดี๋ยวผมเบิ่งลูกเพิ่นก็เด้อ
ครับไปมาเลยครับไปละ
นี่ครับลูกตัวเมีย โอ้ ลูกตัวเมียนะครับเด้อ เอาสองตัวนี่ละ แม่กับลูกตัวเมียทั้งสอง เออ แม่กับลูกนี่ลูกคนนะครับสองหมื่นเจ็ด ตัวอันโค้มเดียวนี่เนาะ เอาเบอร์โทรครับ ศูนย์เก้าหนึ่ง สามเจ็ดศูนย์ ห้าห้าสองสี่ สองหมื่นเจ็ด แม่ลูกลูกตัวที่สองโทรมาหาห้อยลี่ กำมะลาไส อ่าขอบคุณหลายครับ อืม อันนี้ขายกันแล้วบ่ครับนี่ ขายกันแล้วบ่ ห้อยเสี่ยง ของไผ ของไผ โอ้ขายแล้วบ่ เอาขาย ขายแล้ว ขายแล้วตัวนี้ โอ้มาหอมปิ้งสิ้นมันไม่ปิ้งใส่กรอก <laughs> ห้อยโบ
ทำตัวนี้ได้ป่ะ
ใส่ตัวใดครับ ใส่ ตัวใด ใหญ่ๆนี่นะ เอาผมว่าห้องห้อยเสี่ยงมาแม่นบ่
เรื่องของเสียงท้ายถ้ำเลยบ่
ขายแล้วเด้
ท้ายเดินมาห้องไห้เสียง
ห้อยเสี่ยงกันบ่ ขายแล้ว
ท้ายเดินบ่
ขายแล้ว ห้อยเสี่ยงสมเด็จ มาหอมปิ้งใส่กรอกเถอะวะ <laughs> นะ แม่วาดมาหอมปิ้งใส่ มาหอมปิ้งใส่กรอกเถอะ เออ
ขายได้กับเบิร์ดพอดีเลยแม่เนี่ย
ขายแล้วก็หมดพอดี
ห้าพันอยู่บ่
น้องพ่อยได้หยังบ่ แม่กับลูกนี่นะ ป้าลูกตัวเมียอย่างดีบ่ ตัวผู้หรือตัวเมียนี่ ตัวเมียเลยลูกแรกหรือลูกสอง ลูกตัวที่สองเลยครับเด้อ แม่ก็สิเม็ดสี่สิบแล้วเนาะ ร้อยสี่สิบห้าเด้อนี่ลูกตัวเมียเลยครับลูกตัวที่สองเพิ่นพูดอ่ะ โอ้สมบูรณ์ดีขนาดเลย <laughs> เนื้อหนังบ่ต้องห่วงเด้อลูกเพิ่นเด้อนี่แม่เพิ่นครับเม็ดสี่สิบห้าแข้งขาดีหมดเนาะน้องพลอยหางกันยาว งัวเลี้ยงประกันตำนี้ให้ครับเอาไปเลี้ยงนะครับเด้อ ของน้องพลอยนี่แม่ลูกเท่าไหร่แล้วน้องพลอย
สี่หมื่นห้าจ้ะ
สี่หมื่นห้าเนาะต่อได้เนาะน้องพลอยเนาะต่อได้เลยครับแม่ลูก
ในเขตพื้นที่อีสาน
หาส่งฟรี
ในเขตพื้นที่
โอ้ในอีสานไปส่งให้ฟรีนะครับเด้อ ไปส่งให้ฟรีในเขตอีสานนะครับ อืมนะครับเอา หมดเท่านี้บอกครับ เอาเบอร์โทรครับ ศูนย์เก้าศูนย์
ห้าเจ็ดห้า
ห้าเจ็ดห้า
สามสาม
สามสามสี่ห้า เอาโทรมาหาเบอร์นี่น้องพลอย จากอำเภอนามน กาฬสินธุ์งัวงามเด้อของน้องพลอยงัวเลี้ยงครับ อยากได้ไปเลี้ยงมาไปเลี้ยงเด้อ อ้าวขอบคุณหลายๆน้องพลอย เวียดนามบ่นั่น บ่ใส่หมวกกะโหลกเขียว เดี๋ยวนะครับเพิ่นกำลังต่อรองกันแถวๆ ผมมาทางนี้ก่อน ผู้ใดต่อผู้ใด ผู้
ผมครับ
โอ้ มันต่อผม มาหอมใส่กรอกอยู่นี่ไหม
เริ่มหิวแล้วสวยแล้ว
เริ่มหิวแล้วถือกินใส่กรอกจากไปเราได้หรอเนี่ย แม่ว่าเอ้ยเริ่มหิว ถือกินใส่กรอกแล้วอยาก ไหว้ไหว้ท้องอยู่เลยเนี่ย ห้อยท็อป ได้มาใหม่ๆบ่ท็อปบ่
หาหมูไว้กันวะ
โอ้หามังไว้ก่อนห้องแม่วาดอยู่ไสมีบ่ ขายหมดแล้ว ขายดีปันบักนุ่นมื้อนี่
ขายขายขาดขาดเกินเกิน
บอกเคยขายกันเกินแต่ว่าได้ได้พ่อนั่นอยู่
ดีใจที่ว่าได้
พ่อได้ปน
ดีใจ
เออได้ดีใจว่าได้ขาย ดีใจว่าได้ขายได้เท่าไรก็ยาคอยได้ขาย
ให้เพิ่นจักบาทเนี่ย
เออเอา เพิ่นต่ออยู่เด้อนี่คุณแม่เพิ่นต่ออยู่
เอามื่นเอ็ด
เออ
เอามื่นเก้าร้อยนั่น ว้ายเพิ่นให้ข่อยมื่นห้าร้อยอยู่มันขายบ่ได้
<laughs> กำลังต่อกัน เอาบรรยากาศการต่อกันแม่นี่แม่
ให้ตัวไปเลี้ยงเสื้อ
หมื่นเอ็ดให้เก้าพัน ขายบ่ได้
นี่ล่ะให้ตัวได้ก็ขอบคุณหลายๆ
โอ้ขอบคุณหลายๆดี ดีแล้วที่มาเบิ่งให้
เวียดนามเพิ่นก็ให้หมื่นเอ็ดอยู่
เอาเวียดนาม
เพิ่นซื้อเนี่ยเพิ่นก็ซื้อ
เอา เวียดนามไทยบ่หรือเวียดนามแท้
เวียดนามแท้
โอ้ของแท้เลย
เจ้านี่ของแท้เพิ่นให้พันหนึ่งว่าขาย
ใส่ใส่หมวกบักกะโลเขียวๆบ่ ฮะ ใส่หมวกบักกะโลเขียวๆน่ะบ่ของแท้แม่นบ่ กันบ่ใส่หมวกกะโลเขียวแม่นของปลอม นี่ เบิ่งของห้อยท็อปกันบ่นี่เพิ่นต่ออยู่เด้อ ห้อยท็อป คืองามแบบมาจะใส่หัวโล้นๆบามันแดงสวยๆบัดนี้แม่สาวบ่ท็อป
แม่
ลูกหนึ่ง
พอครับในท้องครับในท้อง
โอ้
อันแรกครับอันแรก
แม่สาว อันแรกจักเดือนแล้ว
สองเดือนกว่า
สองเดือนกว่านะครับแม่สาวเพิ่งลงรถมาครับ บ่ทันนิ่งมันเลย นะครับเม็ด เท่าไหร่ห้าสิบได้บ่ ประมาณเม็ดห้าสิบเด้อพ่อใหญ่เสิร์ช กำลังหาหลักตอกให้ให้เพิ่นอยู่
หัวโล้นธรรมชาติครับมึง
โล้นธรรมชาติบ่ได้แต่งเด้อ โล้นธรรมชาติ อืมโล้นธรรมชาติเด้อครับไม่ได้แต่งตาสดใสพูดอ่ะ
แม่สาวอันแรกเลยครับ
เอาแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะแข้งขาใหญ่
ประกันทุกอย่างครับ
อืมประกันทุกอย่างเนื้อหนังดีดูกสวงดีพูดน่ะพุ่นรักใหญ่เสิร์ชว่ารักอยู่พุ่น อืมราคาเดี๋ยวท็อป
สามหมื่นเก้าพันบาท
สามหมื่นเก้าพันบาทเนาะ เอาสี่เดือนอันแรกสี่เดือนแล้วสามหมื่นเก้าพันบาท หมดเท่านี้ป่ะท็อป เอาผูกไว้ก่อน สามหมื่นเก้าพันนะครับตัวนี้เด้อ แม่นี่สามหมื่นเก้าพันบาท แม่สาวบอกไง นะครับอันแรก เดี๋ยวนะครับเพิ่นผูกงัวอยู่ ของแท้บ่เนี่ยแม่ <laughs> ของแท้บ่ครับ โอ้คนอยากได้หมวกได้เนี่ยแม่ ตัวใดครับ
นี่ครับ
โอ้นี่บ่ แม่ก็ลูกนี่บ่ อ้าวแม่ก็ลูกลูกตัวเมียบ่
เมียครับผม
แม่สูงเท่าไหร่ละครับ
ร้อยสี่สิบบวก
ร้อยสี่สิบ ขาดีเบิดเนาะ
ประกันทุกอย่างครับ
ลูกแรกบ่
ลูกแรกเลยครับ
โอ้ลูกแรกเลยเดี๋ยวเบิ่งลูกเบิ่งก็เด้อ นี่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 ครับลูกตัวเมียนะครับลูกเพิ่น ลูกตัวเมียลูกแรกเลยครับนี่ลูกแรกลูก ลูกตัวเมียลูกแรกสีแดงแดงเด้อแม่สีข้าวเปลือกแต่ว่าให้ลูกสีแดง
ราคาแพงมาเลี้ยง
บักแดงเลย เอาลูก <laughs> เอา เท่าไหร่ท็อป
สองหมื่นสี่พันบาทครับ
แม่ สองหมื่นสี่พันบาทลูกงามๆสีแดงลูกตัวเมียนะครับลูกแรกพร้อมลูกแรกเนาะ
ครับลูกตัวเมียครับ ลูกแรกเลยครับผม
แม่สีข้าวเปลือก
ครับ
ให้ลูกสีแดงแดง
สีหน้านวล
<laughs> สีหน้านวลม้วนไว้ซะก่อนเท่านั้นแหละ หมอลำก่อน พ่อใหญ่เพ่นออกกล้องเอาทั้งคนทั้งงัวไปน้ำกันนี่แหละ หาเพิ่นซื้อคนขายได้น่ะ เท่าไหร่ก็สองหมื่น
สองหมื่นสี่พันบาทครับ
สองหมื่นสี่หมื่นแล้วไปครับ
พอได้มีอันนี่ครับ
โอ้ตัวผู้นี่
โอ้โห
เท่าไหร่ครับตัวผู้นี่
หมื่นสามพันบาทครับ
หมื่นสามพันบาท
ครับ
อืม หมื่นสามพันบาทเนาะตัวนี้แม่นบ่ครับ
แม่นกับแม่นครับ
โอ้ตัวเมียแม่สาวนี่
แม่สาวครับผม
สูงเมตรสามสิบบ่
สามสิบห้าบวก
สามสิบห้าบวกแม่สาวเด้อครับเด้อ ประมาณจักปีท็อปเนี่ย ปีเดียวปีเดียวแข้งขาดีตำนี้ไม่มี
มีหน่อยๆนะครับ
ปีหน่อยๆปีหน่อยๆเอาปีหน่อยๆเด้อเท่าไหร่ครับราคา
หมื่นห้าห้าร้อยครับ
หมื่นห้าห้าร้อย หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยนะครับ โอ้ครับ <laughs> ไอ้แม่งามๆนะเท่าไหร่ก็ครับ ยังไง
สามหมื่นเก้าครับ
สามหมื่นเก้านะครับแม่เด้อเอาทั้งหมดทั้งทวนหนึ่ง
ยังยังตัวนี้ครับยังตัว
สองสามสี่เนาะโอ้ยังอยู่ แม่นี่บ่
เนี่ยน้านวลเนื้อน
แม่สีหน้านวลม้วนไว้ซะก่อนนี่บ่
ครับผม
เท่านั้นแล้ว สีหมอลำก่อนนะครับนี่เด้อ <laughs> สีนานวลม้วนไว้ซะก่อนแม่สาว
แม่สาวครับ
สูงร้อยเท่าไหร่ละเนี่ย
ร้อยสามสิบห้าครับ
ร้อยสามสิบห้าบือเรื่องเพิ่นก็ได้ด้วยนะเนาะหางเลื่อยเขาจักปีละท็อปเนี่ย
ปีหน่อยๆครับ
ปีนิดๆคือเดี๋ยวคือกันเนอะราคาเลยครับ
หมื่นสี่พันบาทครับ
หนึ่งหมื่นสี่พันบาท หนึ่งหมื่นสี่พันบาทหมดแล้วบ่ครับบัดนี้
เบิดนะครับ
หมดเท่านี้เนาะ
ครับ
แม่ใหญ่ขึ้นนางเอกพุ่นเด้อ
ครับ
เอาเบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เก้าเจ็ดหก
เก้าเจ็ดหก
สองสามหกเจ็ด
สองสามหกเจ็ด
ครับผม
อืม เอาโทรมาเบอร์นี้ห้อยท็อป
ครับ ห้อยสอบน้ำมนต์ครับ
อืมพ่อใหญ่เสิร์ชจากอำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์อ่าขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
อ้าว มันเป็น มันบ่มีแนวเฮ็ดจูง จูงบ่มีแนวเฮ็ดก็จูง คือสิแม่นขายกันแล้ว โอ้ยมื้อนี้คนมาหลายเด้อคนหลายงัวหลายรถก็หลายรถ รถบ่มีหม้องสิจอดรถก็ได้ จอดซ้อนกันเรื่องทึ่งเทือด <laughs> คนก็บ่มีหม้องสิจอดนั่งซ้อนกันเรื่องทึ่งเทือดอยู่ว่าแม่นรถบัดนี้โอ้ โอ้ยมันหยังล่ะบัดนี้ โอ้ยร้านกาแฟร้านนี้ขายดีคือเก่าเนาะ บ่ห้อยยา ร้านนี้ขายดี
โอ้ยดีครับดี
เส้นข้ามปีได้
สบาย
เส้นวันที่สามสิบเอ็ดธันวา
ครับครับครับ
จ่ายวันที่หนึ่งมกรา เส้นข้ามปี
ได้ครับได้ครับ
ได้ โอ้ใจดีด้วยแม่ค้าใจดีขายดีปะยัง
ขายดีปันยัง ใจดีพร้อม
อืมเอา
นั่งกินก็ได้ย่างกินก็ได้ครับ
<laughs> ผู้ใดอยากเส้นมัดเส้นนี่ได้เส้นข้ามปีได้
ครับครับข้านกินก็ได้ครับผู้อยากข้าน
เออเส้นวันที่สามสิบเอ็ดธันวา
เนียนแล้ว
จ่ายวันที่หนึ่งมกราเส้นข้ามปี
ครับครับครับ ตามปีได้เลย
เดี๋ยวนี้จะกลับมาเด้อ
ครับครับครับ
เออ
เดี๋ยวกลับมา
จะกลับมา ใส่แล้วครับงัวบาทนี่ โอ้ห้อยสง
ครับผม
งามๆนี่นะ
อินแดงมาฟ้อง
โอ้แดงๆงามๆแม่ตัวลูกตัวเมียนี่นะ
บ่มันไม่มีลูกได้ตัวแม่สาว
เอาใส่
แม่สาวฟ้อง
เอาบ่แม่นลูกเพิ่นบ่เนี่ย
ลูกมันตัวนี้
โอ้
แม่ตัวนี้
อันน้องผู้ใดนั่นตัวนี้นั่น
เออมันคอกเดียวกันเลย
โอ้ตัวนี้บ่มีลูก
บ่แม่สาวนะ
แต่ว่านี่ลูกเพิ่น
แม่ลูกสิบหกห้าร้อยแม่สาวสิบห้าห้าร้อย
โอ้ โอ้อันนี้อันนี้แม่สาวที่ตัวใดแม่สาวเดี๋ยวนี้
เออแม่สาวยังไง
อ๋อตัวนี้แม่สาวสาวใหญ่บ่
ครับมาท้องมาแล้วประกันท้องให้
โอ้จักเดือนจักเดือน
หลายเดือนอยู่ครับห้าหกเดือนแล้วล่ะ
หลายเดือนอยู่ สาวใหญ่ข้างบ้าน
สิบห้าห้าร้อย
ผู้สาวใหญ่ข้างบ้าน เม็ดสี่สิบผู้ละขึ้นหางบักยาวเลยแม่สาวเด้อ แม่สาว สองปีกว่าเนาะ เท่าไหร่ล่ะครับ
หมื่นห้ากว่าครับ
<laughs> หมื่นห้าเท่าไหร่
หมื่นห้าห้าร้อย
โอ้หมื่นห้าร้อย
ต่อรองหน่อยนิด
ว่าให้ชัดเจนไปเลย
เออต่อรองนิดได้ต่อรองหน่อยหน่อยได้แม่ลูก
หมื่นห้ากว่า หมื่นห้าร้อยตัวรองได้ อืมบัดนี้อันนี้แม่นี่อันนั้นลูกเพิ่นบ่
ครับ
โอ้อันนี้แม่เด้อ
หมื่นหกพัน
ลูกแรกบ่ครับ
ลูกแรก
โอ้ตัวนี้ลูกเพิ่นลูกตัวผู้เนาะ ลูกตัวผู้นะครับ นี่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  นี่ลูกเพิ่นนี่ลูกเพิ่น แต่ว่าแม่เพิ่นตัวพี่เด้อบ่แม่นตัวนี้เด้อตัวนี้สาวใหญ่พี่ลูกแม่เพิ่นนี่ ลูกแรกครับแม่สูงประมาณจักเมตรสี่สิบฮอดบ่
ฮอดอยู่หรอก
ฮอดอยู่ดอกแข้งขาเพิ่นดีหมด
ประกันให้เบิด
แม่ลูกเท่าไหร่ครับ สิบหกห้าร้อย อันนี้สิบหกห้าร้อยแม่ลูกแม่สาวใหญ่สิบห้าร้อยมีห้าร้อยน้ำของห้อย ห้อยยังก็เราลืมเด้อบัด
สองให้สองโอ้ยพ่อกันสู้มือ
โอ้ห้อย ห้อยสง เบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
สี่สองหก
สี่สองหก
เก้าแปด
เก้าแปด
สี่สี่หก
สี่สี่หก โทรมาเบอร์นี้ อยากได้ไปเลี้ยง
เบอร์สี่สี่นี่ละ
<laughs> เจ็บเมื่อไหร่โทรมา <laughs> ห้อยสง หมวกเข้าบ่อยจากอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ คนโก้บ่ครับ
หากินแล้ว
ต้องวงเล็บคนโก้พร้อมขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับผม
อันนี้ห้อยย่าเดี๋ยวฉันจะกลับมา
เอาอาชีพ
<laughs> มื้อนี้ คนหลายเด้อมื้อนี้ยืนซ้อนกันเลยมื้อนี้ ใส่แล้วนี่ เอาหมดแล้วบ่บ่เหลือจักอันบ่ หมดแล้วบ่มื้อนี้นะ โอ้ขายหมดแล้วไปหาเลาะซื้องัวแล้ว ห้อยนิดบ่มาว่าจากชื่นชมมื้อนี้ ห้อยนิดบ่มาบ่ชื่นชมเฮา
คุณเด็กพ่อ
ไหน
ฝากแป๊บๆชุดน่ะ
โอ้กั้งกบซองอยู่นี่ ห้อยนิด บ่ใส่หมวกกั้งกบกั้งกบซองอยู่
เอาวัดยี่สิบสี่ห้าร้อยครับ
เออ <laughs> อืม
ต่อได้ต่อได้
ต่อได้ต่อได้ ใส่ หัวล้วนๆนี่นะ
แม่น
เอานี่ลูกเพิ่นบ่ ลูกตัวผู้ลูกแรกบ่
แม่น
แม่นเลยโอ้ หัวล้นๆแม่ก็ดีเม็ดสามสิบด้วยครับเด้อชุบแม่ลูกลูกแรกเด้อนี่ นั่นลูกเพิ่นครับนี่ลูกเพิ่น ตัวผู้
ได้พ่อหมื่นสาม
หมื่นหมื่นสามห้าร้อยหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ต่อได้อีก ต่อได้อีกเสย
ต่อได้
หมื่นสามพันห้าร้อยแม่กับลูกได้ครับเด้อ
คำนั้นหมื่นสาม
โอ้ตัวนี้กับแม่น้องเฮา
แม่นจ้ะ
ใส่แล้วลูกเพิ่นโอ้นั่นไปให้กินถุงพลาสติกอยู่นี่บ่ อันนี้ลูกตัวเมียได้ลูกเพิ่นนี่ครับนี่ ไปหาดมขยะอยู่บ่นี่เอา ลูกตัวเมียนี่นี่นี่ไปแล้ว นี่แม่เพิ่นนี่ แม่เพิ่นนะครับ
ส้นเด้อส้นเด้อ ส้นอีหลีได้บ่ได้เว้าหยอกได้ตัวนี้น่ะ
เอาคนหรืองัว
งัวนี่มันส้น
งัวบ่เป็นหยังระวังคนเด้อคนนี่ไว้ใจบ่ได้เด้อนั่นน่ะ <laughs> เท่าไรก็แม่กับลูกเนี่ย
สามพันจ้ะหมื่นสาม
หมื่นสามเนาะลูกแรกบ่ตัวนั้นหรือลูกสองแล้วโอ้ลูกตัวที่สองแล้วพูดไปละ ไปหากินยาอยู่บนเด้อ อืมเอาหมดเท่านี้เนาะ
จ้ะ
เอาเบอร์โทรครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์สามศูนย์สาม
ศูนย์สามศูนย์สาม
เก้าสองสาม
เก้าสองสาม อยากได้ไปเลี้ยงเด้องัวนี่ละ ถูกถูกสองคมโทรมาหา
หวานจ้ะ
หวานห้อยหวานจากชื่นชม สารคามน้ำโบเกียวด้วยครับสารคามขอบคุณหลายๆครับ ไปใส่เราห้อยนิดอ่ะ หอยนิดสิทธิ์ชื่น
ครับผมครับผม
หอยนิดสิทธิ์ชื่นชมตัวไหน
ว้ามันนี่จะได้เรียกมันพันมัน
ตัวผู้ตัวผู้ทั้งหมดหมดเลย
ตัวผู้เบิดเลยครับ
ใส่ละบ้านี่
นี่แหละครับสามตัวนี่ละ
ตัวผู้หมดเหลือแต่ตัวแม่
อืม ตัวแม่เบิด
ตัวแม่หมด เอาโดเข้าไปแนวบ่ได้ยำ ตัวแม่หมด
เอาเจ้าคือว่าเสื้อเอ็มลอยมาอีพอจะขวดนี่
โอ้ ตัวแม่หมด
ครับ
เหลือแต่ตัวผู้
ตัวละสิบสี่ห้าร้อยครับ
สิบสี่ห้าร้อยเอาสามตัวเด้อ โอ้ สิบสี่ห้าร้อย นี่ตัวนี้สิบสี่ห้าร้อยตัวผู้สีแดงๆ ของห้อยนิดสูงประมาณจักเม็ดสามสิบ อืมตัวผู้ อันนี้ก็ตัวผู้คือกันนี่ ตัวผู้ตัวผู้ เม็ดสามสิบตัวผู้ อายุว่าท่านฮอดปีจักตัวอยู่นี่ ไปใส่ละห้อย เอา แยกไปแยกมาเฮียโอ้ยขอบคุณหลายนะครับ แยก
รักมันอยู่นี่ ค่ะ
เอาประชาสัมพันธ์นะคะไปถึงเจ้าของวัวเนาะมีมาแจ้งไว้นะคะว่าวัวหายนะคะ
ตัวละหมื่นสี่ทั้งหมด
ตัวละหมื่นสี่พันห้าร้อยครับผม
โอ้หมื่นสี่พันร้อยสามตัว
สามตัวครับผม
ตัวผู้ทั้งหมด
ตัวผู้เบิดครับ
เพราะว่าตัวแม่หมด
เออตัวแม่เบิดเดี๋ยวถ้าตัวผู้
เหลือแต่ตัวผู้ เบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสี่แปด
ห้าสี่แปด
แปดสี่หกห้า
แปดสี่หกห้า
ครับ
หอยนิด
คนเดิมชื่นชม
คนเดิมหอยนิดสิทธิ์ชื่นชม คนเดิม ตัวละหมื่นสี่เด้อห้าร้อย ตัวผู้สามตัว เอาโทรมาหาห้อยนิดน่ะสารคามน้ำบ่เกี่ยวครับ สิบมือบ่อาบน้ำ <laughs> น้ำบ่ท่วม ใส่ห้อยบันเทิงบ่นี่ ใส่ห้อยบัน ห้อยบันเทิงเมียหน่อยบ่มา
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ
เอาบ่มาห้อยบันเทิงบ่มา เอาขอบคุณหลายๆเด้อทีมงานชื่นชม
ตอนนี้กับวันอาทิตย์ที่
โอ้ นำเงินซื้อลอตเตอรี่บ่นี่แม่
หกสิบแปดนะคะ
เมาแล้ว
เหมาเลยบ่ เหมาแผงเลย
ท่านเบอร์เป็นน้อยนะคะเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องก็ไม่ใช้บริการ
แม่ใหญ่ๆนี่ของผู้ใดแน่นอน
นะคะแต่จะมีปัญหานะคะ เรื่องการจอดนะคะ อาจจะ
ของผู้ใดครับงามๆนี่
ที่จริงแล้วตลาดเข้านะคะมีหลายนะคะ
เอาบ่ ห้อยหลวงเลยเนี่ย
เป็นทางด้าน
โอ้ง่วง
หรือตะวันออกของตลาด
ห้องห้อยหลวงบ่
จอดรถนะคะ
โอ้ห้องห้อยนี่ลั่นบ่บอกใหญ่เลย ว้าโถ สูงเจินเทินเบิร์ดเทเลอร์ มันสิใหญ่ครับตะบัน แม่สาวด้วยครับนี่แม่สาวบ่ โอ้แม่สาว แม่สาวเบิร์ดเทเลอร์ บักใหญ่แข้งขาเบือเรื่อง เงาเงา หางยาวๆ ประมาณจักเม็ดหกสิบบุละครับคนใหญ่คนสูง ใหญ่สูงปุ่นน่ะ หน้านงโนกตั้งๆ ผูกไว้งาบักคำเลี้ยน โอน หน้าตาดีๆสีแดงๆ บามั่นนะครับ บามั่นแดง ร้อยหกสิบได้เนาะนี่เนาะ ร้อยหกสิบได้บ่ ได้ พูดน่ะ ร้อยห้าสิบห้า ร้อยห้าสิบห้าขึ้น นะครับตั้งข้อตั้งหยังแข้งขาดีสีแดงครับ ท้ายใหญ่หางเงา ว้าโธ่ มันเงาเถอะบัด
เปิดสามสิบเก้าพ่อ
สามหมื่นเก้า
แม่นครับ
บักใหญ่ๆนี่นะ
แม่นครับผม
แม่
ตัวหนึ่ง
แม่สาวบ่
แม่สาวว่าแขวคู่มันขึ้น
โอ้แม่สาวแขวคู่ สามหมื่นเก้า
<coughs> แม่น
ต่อได้อีก
ตัวได้พ่อตัวได้
เม็ดเท่าใดเม็ดห้าสิบห้าขึ้น
หกสิบกว่าแล้วอ่ะ
เม็ดหกสิบบวก
แม่นมันเลยบา
เม็ดหกสิบบวก
แม่นเลยบา
หางบักเง่าเลยลากกุละ
แม่น
ขีดินแข้งขาบักใหญ่สีแดงนะครับ เบิร์ดเทเลอร์เบิร์ดเทเลอร์เจิ้นเทิน สามหมื่นเก้า
แม่นเปิดไว้พ่อเปิดไว้
เปิดซื้อ
ตัวหนึ่ง
สามหมื่นเก้านี่คือเปิดไว้
แม่นเปิดไว้เปิดไว้
อืม
มันจะเรียกน้ำ
เออ นี่ก็แม่สาวคือกันเนาะ
แม่สาวพ่อแม่สาว
แม่สาว ปีกว่าๆเม็ดเท่าไหร่ครับเนี่ยห้าสิบบ่นี่
แม่น ตัวนี้ ตัวนี้เตี้ยกว่าตัวนั้นจังหน่อย
อืม
ประมาณสี่กว่า
สี่สิบบวกบ่
สี่สิบห้าห้า
แห่ห้าสิบบุละ
ครับประมาณ
หางบักเง่าขาใหญ่ๆนี่ เบือเรื่องก็ได้สีแดงแดง
เปิดสามสิบสอง
โอ้สามหมื่นสอง สามหมื่นสองนะครับ นี่สามหมื่นสองเด้อแม่นี่ แม่สาวปีกว่าๆสามหมื่นสอง นะครับสามหมื่นสอง หมดเท่านี้บ่ครับ โอ้ได้สองตัวเลย เบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดสามอ่ะ
ศูนย์แปดสาม
เก้าสี่เจ็ด
เก้าสี่เจ็ด
ศูนย์หกหนึ่งห้า
ศูนย์หกหนึ่งห้า สามหมื่นสองอันนั้นสามหมื่นเก้า เอาโทรมาหาห้อยนิรันดร์ จากอำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์
ตัวแม่ลูก
ต่อกันอยู่เนาะ
ห้องบันเทิงมันไม่ได้มาดอกพอเลยบุนี่
ว่าจังไหน
ห้อยบันเทิงไม่ได้มาดอก
บ่ได้มา
ไม่ได้มาห้อยบันเทิง
เอาห้อยบันเทิงเมียหน่อย เมียกับว่ามาจ้อย ปิดชิปด้วยของโบ
ครับผม
ใส่แล้วครับ
ที่พ่อ
แม่สาว
แม่สาวน้อย
อืมแม่สาวน้อยสูงเท่าไหร่แล้วครับ
สูงประมาณร้อยสามสิบบวก
ร้อยสามสิบบวกปีแล้วไป
กาสีส้นนี่แหละครับ
ส้นปีร้อยสามสิบบวกแม่สาว อืมราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ราคาแปดพันครับ
แปดพันส่วนชวนบ่ถึงหมื่น แปดพันซื่อๆ
ครับผม
เอาแปดพันซื่อๆเด้อตัวไหนครับบัดนี้
ตัวนี้ครับบักเล่
โอ้เล่ตัวผู้เนาะนี่เนาะ ถึงอยู่วันประคอกินเบ็ด ตัวผู้
ครับ
ท่านพ่อปีดอก
ท่านพ่อปีหรอกว่า
เท่าไหร่ราคา
เจ็ดพันเจ็ดร้อย
เจ็ดพันเจ็ดร้อย ตัวไหนอีกครับ
โอ้เล่ดัง
โอ้ตัวนี้นะตัวเมียตัวเมีย ผู้สาวเพิ่น โอ้ผู้สาวเพิ่น โอ้ผู้สาวเพิ่นนี่ตัวเมียสีแดงแดง อืมนา เอ่อ แพนด้านี่ละ เม็ดเศร้าบ่
ประมาณนี้พ่อ
ประมาณนี้ นี่คือหูแต่ว่า
โอ้โหเชื่องเลยล่ะ
อืมเท่าไหร่แล้วครับ
เจ็ดห้า
เจ็ดหมื่นห้าโอ้เจ็ดพันห้า
ครับผม
ตัวเมียด้วยเนี่ยเจ็ดพันห้าตัวเมียเจ็ดพันห้าใส่ครับบัดนี้ ใส่ โอ้งามๆนี่นะ สวยๆบัดนี้ นั่นหนาเนื้อหนังดีๆนี่ แม่สาวขอบหูดำๆ
ครับผม
สูงเท่าไหร่ล่ะครับนี่
สูงประมาณร้อยสี่สิบอยู่หรอครับ
ร้อยสี่สิบขึ้นเนาะ
ครับผม
เอาสมบูรณ์ดีเด้อจักปีครับนี่
กสิประมาณปีหนึ่งนี่แหละ
ปีหนึ่งปีหนึ่งประมาณปีหนึ่ง นี่เด้อประมาณปีหนึ่งนะครับ เอาสวยๆสวยๆราคาครับ
หมื่นหกพันห้า
หมื่นหกพันห้าร้อยเนาะ อ่าเอา เอาแม่นหยังครับงัวหรือเสือ เสือเอาไปใส่พ่อใหญ่นิ่ม พ่อใหญ่นิ่มเอาไปใส่เสือตัวนี้ เอาไปผูกไว้ในป่าเห็ดเขาแลนได้เลยใส่เราโบเลย
นี่ครับแมนหน่อย
ตัวนี้แม่นบ่นี่
ตัวนี้ก็แมนครับ
โอ้เอาหมดเลย ตัวนี้เท่าไหร่โบนี่
ตัวนี้จะได้แปดพันห้าครับ
แม่สาวชาโรเล่
ชาโลเล่
อืมสูงประมาณเมตรเศร้าห้า
เมตรสองห้าบวก
อืมเป็นชาโรเล่เมื่อแปดพัน
ห้าร้อย
ห้าร้อยได้ครับบ่ถึงหมื่นเด้อแปดพันห้าร้อยชาโรเล่เป็นตัวเมีย
เป็นตัวเมีย
เอาบาทนี้ตัวนี้เด้อบาทนี่ สาวน้อยนี่ สาวน้อยสาวน้อยนี่ สาวน้อยตัวนี้เอาย้อนแสงจังน้อยสาวน้อยเท่าไหร่ครับสาวน้อยนี่
ห้าพันเจ็ดร้อย
ห้าพันเจ็ดร้อย สาวน้อยเนาะเดี๋ยวเบิ่งกันนะมันย้อนแสง ห้าพันเจ็ดร้อยได้ครับนี่เด้อ ห้าพันเจ็ดร้อยบาท หมดแล้วบ่โบ หมดแล้วเนาะ เบอร์
เจ็ดส่วน
โอ้
เจ็ดเจ็ดเจ็ดส่วน
เจ็ดห้า
เจ็ดส่วน
มาเสียวตัวเจ
พูดพูดลูกใส่ซื้อแล้วพูดไม่คอย มาต่อให้นี่ มาต่อให้ลูกคอยนี่เจ็ดส่วนนี่
ประมูลกันว่าแม่นนั่นทะเบียนรถบ่เนี่ย
มันก็ตัวน้อยๆนึง
ตัวงัวว่าแม่นทะเบียน ว่าแม่นประมูลทะเบียนรถบ่เนี่ย อืม <laughs> ประมูลกันว่ามันทะเบียนรถยนต์ ข้อเดียว
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สี่หนึ่งเจ็ด
สี่หนึ่งเจ็ด
สี่เจ็ดแปดสี่
สี่เจ็ดแปดสี่ห้อยโบ้
ครับผม
โทรมาเลย
ครับโทรมาเลยพ่อครับตอนนี้บอกคนน้ำขายแล้ว
เถ่าย่ายนะ ต่องัวว่ามันประมูลทะเบียนรถเอารถ อ้าว จบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับเด้อ ขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ตลาดสมเด็จง่วหลายครับ นี่คือคลิปที่สองนะครับง่วงงามนะครับโมนี่นะครับงาม คลิปที่สองนะครับเอา ติดตามคลิปที่สามต่อไปครับ ขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ